ถ่าแล้วมานั่งถ่ารอรับเงินอีก
สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็วิ่งรับซื้อของนะครับ เหมือนเดิม เมื่อวานนี้ก็ไลฟ์สดนะครับซื้อของ ไลฟ์สดการเดินทาง วันนี้เป็นวิดีโอนะครับลงวิดีโอ วิดีโอบ้างไลฟ์สดบ้างนะครับ ทีวีเก่า
ผมไปขายของอยู่ไว้โทรบอกมา
เครื่องซักผ้าเก่า
แต่โอ้ยละเมอแล้ว
นี่ครับ พัดลมเก่านะครับ ถ้าเครื่องซ่อมนะครับเครื่องซ่อม ในนี้ ที่จะซ่อม มีหนึ่งเครื่องนะครับ ก็คือข้างบน เครื่องนี้นะครับ สภาพซ่อมขาย เครื่องนี้ผมจะซ่อมขายครับ ข้างบน นี่ครับ กับพัดลมสองตัวนี่ครับซ่อม นี่ครับ อันนี้ก็แกะนะครับ ตัวนี้ซ่อมได้ครับ
ได้บ่หลายดอกแต่ว่าเรา
สองตัวนี่ ส่วนทีวีนี่
รถ โทรทัศน์ตู้เย็นนะน้ำเล่า
ส่วนมากก็เปิดได้ก็มีนะครับ
สิไป
นี่ผมไม่ได้เสียบปลั๊กดู ส่วนมากจะใช้ได้นะครับ นะครับ ถ้าตัวไหนใช้ได้ครับผมก็จะขายส่งให้เขาให้เขา แต่ทุกวันนี้มันต้องมีกล่องครับ ใช้กล่อง ครับ กล่อง จานดาวเทียมนะครับ
ได้บ่ได้ทำใหม่
ถ้ามีกล่อง ขายพร้อมกล่องเขาถึงจะซื้อนะครับ แต่ผมจะไปลองเสียบปลั๊กดูครับ ถ้ามันใช้ได้ ผมก็จะไว้ขาย ให้ช่างครับ เพราะว่ามี ผู้มาติดต่อรับซื้อผมอยู่นะครับ ผมก็จะเสียบปลั๊กแล้วก็แยกแยกแยกไว้ ผมจะไม่แกะ ฮะ สีน้ำหรอ บ่มีอย่างหาสิบบาทเท่านั้นเลย
ซีดีเล็บใหม่วันนี้
เอา ไอ้พลาสติกข้างในก็บ่มีทองแดง
เออเอาไปรถเอา
เออนี่ยกขึ้นรถเลยอ่ะ เอามายืดข่อยเลยมา
เงินซื้อก็สองพัน
เออ มันเข้าพันสองพันสามนึงอันนี้หน่อยเพราะตะป่องจะจะซื้ออันนี้หน่อยเด้ฮะ
เออเจ้าบาทล่ะ
ซื้อในราชดาพันกว่าบาทพันสองพันสามนี่แหละ บ่ แต่ว่าอันนี้หน่อยนึงเบา
นี่แหละมัน มันเฮ็ดสีรถออกเบิดนี่นี่ย้อนมันนี่เดียวนี่
เจ้าสีแรงเกิน
มันปรับบ่ได้เด้
ว่าโอ้ยหลุดเพราะว่าสีรถเจ้าเก่าเบิดนะครับ ปั๊มน้ำครับซื้อปั๊มน้ำ โง่หนักอยู่ตัวนี้
นั่น
เอาไว้ดีครับเดี๋ยวจัดพัดลม
จักบาทก็
ฮะห้าสิบบาท
<laughs>
อืม พัดลมครับพัดลมกลับ ครับอืม กลับไปเดี๋ยวไปซื้ออีกหนึ่งเจ้านะครับ วันนี้ รับ รับสองเจ้า
ว่านี่ถ้าอยากได้อีกเฮ็ดจังไดล่ะนี่
ก็ นี่ไปแกะครับ
ก็มามัน
เขาว่าไหมครับฉีดน้ำไปดีๆไหม นี่ครับ อันนี้ฉีดรถ ไม่ดีนะครับมันแรงทำให้สีรถ ถลอก นี่ครับ
แล้วหมู่บ้านนี่ข่อยเจ้าขายของได้เอาเงินมาให้ข่อยนั่นนี่
ฮะ พันหนึ่ง
เออเอาพันหนึ่ง เหลืออยู่สองพันกว่า
ไอ้มายกหมอไป
หาเงินจ่ายลูกน้อง
ทางนำพันสองพัน
ไป
ไปแม่ไปป่า
ยกหมอเจ้าปะ
เออ
บ่บ่ไหวละ
ขาดี
อ่ะ รอนี่
ไม่เอาบินมาให้เมื่อกี้นี่เอ้า ที่ยกหมอไปป่ะ ผมบ่รู้เด้อเขามายกบ่เลย
เดี๋ยวพ่อใหญ่ม่วงเนี่ยเอาเงินโอนกับพ่อมันนี่
เออแล้วมันมีเทียมอยู่นะ
เอาเขาปลดปลดไปเลยตีเลย โอ้ย ปลดไว้ปลดว่าเถอะบ่จ่ายจักเดือนเขาปลดไป
มันนี่สามเดือนบ่
โอ้โหสมพอ
สามเดือนก็โคตรแล้วเนาะ
นี่ครับ ใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ
บ่ได้เขียน
อันนี้ปั๊มฉีดนะครับปั๊มล้างรถ ล้างรถไม่ดีนะครับ
เจ้าไปเฮ็ดบัตร เอ ที เอ็ม ให้มันแล้วซะก่อน
นี่ครับทีวีเก่านะครับ ก็
บัตร เอ ที เอ็ม ก็ว่างสองร้อยนี่ละ
เอาไปแยกไว้ขายนะครับขายถูกๆนี่ครับ ไม่ขายแพง
เอาเอาเงี้ยไป
เพราะว่าข้อยก็เคยเฮ็ดอยู่
ครับขายแพงเขาไม่ซื้อผมจะขายถูกนะ
จะบัตรประชาชนบ่
บัตรประชาชนใบเดียว
ครับ
บอกเขาว่าเฮ็ดบัตร เอ ที เอ็ม บางทีเฮ็ดแป๊บเดียวโดนหรอก
อืมสิไปเฮ็ดตัวนี้ล่ะ
ไปนั่งหาแป๊บนึงอืมว่างสองร้อยนี่ละ
เปิดได้จะเครื่องไม่วัดพระนี่ จะเสียบปลั๊ก ไปลองเบิ่งอยู่
โทรทัศน์นี่
เออ
จักแล้วยัง
จะว่าดีก็แก่อยู่ว่าเป็นมิเนียมว่าอยากแก่หรอกไว้วัดที่เด็กก็แยกแยกไว้ใครเขา มีผู้มาติดต่ออยู่เขาอยากได้ ใครส่ง
เบ้าพื้นจอโมนี่เรื่องมันทนกับจอแบนน่ะ
เออทน
โอ้จอแบนนี่ยัง
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มมาถามหาหลายนะ
อืมแม่น
ตัวใดพ่อใส่ได้จอเป็นแบนเนาะเขาจะเฉพาะรุ่นนี้แหละ
แต่ว่าจอแบนแบนแต่ตั้งถือว่าของยี่ห้อนี่มันก็ทนได้ล่ะ
ของจีนแดงนี่ ของจีน
แม่นอยู่
แต่ว่ามันแพงพอ รุ่นหมื่นขึ้นมันจังทน
ฝากติดตามด้วยนะครับนะครับ
เดี๋ยว